หลวงตาครับนิมนต์ครับ
น่าเอ็นดูจริงๆค่ะ เตรียมของใส่บาตรเองในขณะที่พ่อไปทำงาน แล้วแม่ก็ไปซื้อหมูปิ้งใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ลูกชายซึ่งอยู่ในวัยพอที่จะดูแลตัวเองได้อยู่กันสองพี่น้องค่ะ แล้วคนพี่ก็รู้ความจริงๆค่ะ แต่กว่าจะออกมาเรียกหลวงตาได้ น้องทำยังไงไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เออ โทษ หลวงตาครับนิมนต์ครับ ครับ นิมนต์ หลวงตาครับนิมนต์ครับ
เห็นภาพเบื้องหลังก่อนที่หลวงตาจะเดินผ่านหน้าบ้านแล้วก็ยิ่งน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยค่ะ มีการซ้อมเรียกหลวงตาด้วย เรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่สอนมาดีมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นแล้วก็ปลื้มใจแทน แล้วหลวงตานะคะก็ให้พรพร้อมลูบหัวอย่างเอ็นดูเลยล่ะค่ะ
ไปพารับพร สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา ลังสาธุ
โดยคลิปนี้นะคะ ผู้ใช้ TikTok ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องมาร์ชและน้องโน้ตนะคะ ได้นำมาแชร์ไว้พร้อมข้อความระบุ ป๊าไปทำงาน ม้าไปซื้อหมูปิ้งใกล้บ้าน ซึ่งนั่นนะคะก็คือเด็กๆอยู่บ้านกันลำพัง แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณแม่เหนื่อยใจเลยล่ะค่ะ เพราะน้องๆก็อยู่กันแบบเรียบร้อยมาก ส่วนคนพี่ก็รู้ความมีการเตรียมของใส่บาตร ซึ่งปกตินะคะ คุณแม่ก็จะเป็นคนที่รอใส่บาตร และหลวงตาค่ะก็จะเดินผ่านหน้าบ้านทุกวัน แต่วันนี้คุณแม่ไม่อยู่ น้องเลยถือโอกาสใส่บาตรทำบุญ ซึ่งจากในคลิปนะคะก็จะเห็นได้ว่าน้องเดินเข้าออกบ้านหลายรอบมากเลยล่ะค่ะ เพื่อดูว่าหลวงตาผ่านมาหรือยัง พอคุณแม่กลับมานะคะ น้องก็มาบอกคุณแม่ว่าเอาบุญมาฝาก ทำให้คุณแม่ต้องย้อนไปเปิดดูกล้องวงจรปิด ก็ทำเอายิ้มตามกันเลยทีเดียวค่ะ หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็กลายเป็นไวรัลเลยล่ะค่ะ ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยบอกว่านี่แหละเขาถึงว่าเราปลูกอะไรก็ผลเป็นเช่นนั้น ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ปลูกฝังให้ลูกรู้จักบุญตั้งแต่ตัวน้อยๆ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ อีกคนนะคะก็บอกว่าจังหวะวิ่งออกมาเรียกหลวงตาครับ นิมนต์ครับ หนูนี่น้ำตาไหลตามเลย น่าจะรอหลวงตานานแล้วแหละ เผลอหันไปคุยกับน้องหันมาพอดีก็เลยวิ่งเรียกหลวงตา สาธุบุญนะ ตัวเล็ก หลวงตายังเอ็นดู แล้วคนที่ดูคลิปอย่างเราจะไม่เอ็นดูและใจฟูตามยังไงไหว ยังไงก็ขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ปลูกต้นธรรมให้ลูกตั้งแต่ยังเด็กค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ